สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง VZMART นะครับ วันนี้ก็นำเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจมาเล่าสู่กันฟังครับ กับตอนที่ชื่อว่า ประวัติ งักจิ้น เหวินเฉียน สามก๊ก งักจิ้น ชื่อรองคือเหวินเฉียน เกิดที่ตำบลเอียงผิงในรัฐเว่ย ปัจจุบันคือเมืองชิงเฟิงในมณฑลเหอหนาน งักจิ้นเป็นคนที่มีรูปร่างเตี้ยและตัวเล็ก แม้จะมีจุดด้อยที่ร่างกาย แต่จิตใจของเขากลับห้าวหาญยิ่งนัก รายละเอียดของชีวิตในตอนต้นนั้นไม่ปรากฏ มีกล่าวถึงก็ในตอนที่เขาได้ร่วมกับกองทัพของโจโฉในตำแหน่งนายทหารชั้นผู้น้อย และเขาก็ได้รับมอบหมายให้กลับไปรวบรวมคนที่บ้านเกิดให้มาเข้าร่วมกองทัพโจโฉ ซึ่งเขาสามารถเกณฑ์คนมาได้ไม่ได้กว่าพันคน ดังนั้นงักจิ้นจึงถูกเลื่อนขั้นเป็นนายทหารระดับนายพัน จวนเจี๋ยซือหม่า และได้รับตำแหน่งในผู้บังคับบัญชากองพันเซียนเหวินตู้เว่ยในกาลต่อมา งักจิ้นก็ฉายแววโดดเด่นในหลายๆสมรภูมิเช่นศึกลิโป้ที่เมืองปักเอี้ยง ศึกเตียวเจี้ยว น้องเตียวเมาที่เมืองหยงฉิว และศึกเตียวเสงที่เมืองขู่ จนได้รับพระราชทานศักดินาเป็นพระยาแห่งเมืองกวงฉาง หลังจากนั้นงักจิ้นก็ได้เข้าร่วมรบในศึกกับเตียวสิวที่เมืองฮันตง ลิโป้ที่เมืองแฮฝือ เมืองที่มั่นสุดท้ายของลิโป้ ในศึกนั้นงักจิ้นได้สังหารขุนพลของลิโป้หลายคน ซุยกู่ที่เมืองเฉอฉวน เล่าปี่ที่เมืองเสี่ยวพ่าย ที่อ้างมาทั้งหมดนี้เป็นศึกที่ได้รับชัยชนะทั้งสิ้น โดยทำให้งักจิ้นถูกเลื่อนยศเป็นทหารระดับชั้นพันเอก จี้โคเสี่ยวเว่ย นายพันปราบโจร ต่อมางักจิ้นก็นำทัพข้ามแม่น้ำไปโจมตีเฮ่าเจีย แต่ถูกเรียกตัวกลับภายหลัง ต่อมางักจิ้นก็เข้าร่วมศึกยุทธการกัวต๋อ เรียกรวมจากการรบที่ท่าข้าม แปะเบ้ ท่าข้ามเอียน และที่ลาบกัวต๋อ เป็นยุทธการกัวต๋อ ซึ่งเป็นการรบระหว่างโจโฉและอ้วนเซียว ซึ่งชิงความเป็นใหญ่ในพื้นที่แถบแม่น้ำฮวงโห งักจิ้นได้ทำการรบอย่างกล้าหาญ และได้สังหารฉุนอีเขง ผู้คุมเสบียงหลักที่อัวเจ้าในครั้งนั้น โจโฉได้นำทหาร ห้าพัน นาย แต่งเป็นกองทัพกองโจร เข้าโจมตีคลังเสบียงที่อัวเจ๋าในตอนกลางคืน หลังสมรภูมิกัวต๋อ งักจิ้นมีส่วนร่วมในการติดตามโจมตีอ้วนถำและอ้วนทรง ซึ่งเป็นทายาทของอ้วนเซียว ที่เมืองหลี่หยาง ที่นั่น งักจิ้นได้สังหารนายพลเอก ย่านจิ้ง ด้วยเหตุนี้เขาจึงได้รับยศนายพลกองโจร โหยจี้เจียงจวิน หลังจากนั้นงักจิ้นก็ได้นำทัพไปโจมตีโจรโพกผ้าเหลืองที่เหลืออยู่ จนปราบได้ราบคาบ และอยู่รักษาความสงบที่เมืองเหวยอัน ระยะหนึ่ง และในศึกโจมตีเมืองเหวย งักจิ้นก็ได้เข้าร่วมด้วย จนสามารถทยายทลายทัพอ้วนถำที่เมืองลำพี โดยที่งักจิ้นเป็นคนแรกของทัพโจโฉที่ก้าวผ่านประตูทิศตะวันออกของเมือง หลังศึกครั้งนั้น งักจิ้นก็ได้ปราบกบฏหยงหนูและเป็นฝ่ายชนะอีกครา เจี้ยนอันศกหรือแปลว่าเริ่มต้นความสงบสุขปีที่สิบเอ็ด ตรงกับคริสตศักราชสองร้อยหก โจโฉได้กล่าวสรรเสริญงักจิ้น อีกิม และเตียวเลี้ยว ต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้าเฮียนเต้ โดยโจโฉได้กล่าวถึงคนทั้งสามว่าเชี่ยวชาญทั้งวิทยายุทธและพิชัยยุทธ มีความจงรักภักดีสูง และเคร่งครัดต่อวินัยในกองทัพ พวกเขาจะอยู่แนวหน้าเสมอในทุกๆสมรภูมิ ทั้งยังมีความพยายามต่อสู้ฝ่าฟันเพื่อทลายเครื่องกีดขวาง และการต่อต้านแข็งขืนทั้งหลาย เมื่อพวกเขาถูกส่งไปรบในฐานะผู้บังคับบัญชา พวกเขาได้สร้างความสามัคคีเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในกองทัพที่มาจากคนหลายท้องที่ พวกเขาไม่เคยฝ่าฝืนคำสั่ง และยังสามารถดำเนินการตัดสินใจกระทำการได้ทันท่วงทีในยามที่ต้องเผชิญหน้ากับข้าศึก โดยก่อให้เกิดความสูญเสียน้อยที่สุด ดังนั้นความดีความชอบของพวกเขาจากบันทึกหลวงก็ควรได้รับการตบรางวัลให้สมแก่เหตุ จึงมีการรับสั่งแต่งตั้งอีกิมเป็นหูเว่ยเจียงจวิน หูเว่ยเจียงจวินก็คือนายพลพยัคฆ์หาญ งักจิ้นเป็น เจ้อจงเจียงจวิน เตียวเลี้ยวเป็น ตงโขเจียงจวิน ต่อมางักจิ้นก็ได้รับคำสั่งให้ไปโจมตีโกกัน ซึ่งเป็นหลานของอ้วนเซียว ซึ่งงักจิ้นได้นำทหารตัดทางลัดไปโผล่ด้านหลังค่ายของโกกัน ทำให้ทัพของโกกัน ต้องถอยล่นไปปักหลักป้องกันที่ด่านพยัคฆ์ โกกันตายในที่รบหลังจากนั้น ก่อนหน้าที่แนวป้องกันของโกกันจะทลายลง งักจิ้นได้นำทัพไปสมทบกับกองทัพหลวงที่โจโฉนำทัพมาด้วยตัวเอง วัตถุประสงค์เพื่อโจมตีกัวเฉิงและจวินฉุยอยู่ งักจิ้นกับลิเตียน ได้รับคำสั่งให้เข้าโจมตีทัพทั้งสองนี้ จนกวงเฉิงพ่ายแพ้ต้องหลบหนีไปกบดานตามเกาะ ศึกครั้งนั้นได้นำความสงบสุขมาสู่พื้นที่แถบฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือ ในระหว่างที่โจโฉยังไม่ได้ครอบครองพื้นที่แคว้นเกงจิ๋ว งักจิ้นได้ถูกส่งไปประจำการที่เมืองหยางตี้ และในตอนที่โจโฉยกยึดพื้นที่เกงจิ๋วได้แล้ว งักจิ้นก็ได้ถูกย้ายไปประจำการที่เมืองเซียงเอี้ยง ที่เมืองเซียงเอี้ยง งักจิ้นได้โจมตีทัพกวนอูและโซหุยจนล่าถอยไป ในการนั้นทำให้บรรดาชนเผ่าเล็กๆมากมายแถบภูเขา แถบแคว้นหนานเข้ามาสวามิภักดิ์ ต่อมางักจิ้นก็มีส่วนร่วมในการไล่ล่าเล่าปี่ ไม่กี่ปีต่อมางักจิ้นก็มีส่วนในการบุกโจมตีแคว้นง่อ และในตอนที่โจโฉต้องล่าถอยจากยุทธการผาแดง ปีคริสตศักราช สองร้อยแปด งักจิ้นก็ได้ประจำการป้องกันทัพซุนกวนที่เมืองฮับป๋า ร่วมกับเตียวเลี้ยวและลิเตียน หลังจากนั้นงักจิ้นก็ได้รับที่ดินศักดินาเพิ่มเติมอีก ห้าร้อย ครัวเรือน จากของเดิม หนึ่งพันสองร้อย ครัวเรือน ภายหลังได้รับอนุญาตให้โอนศักดินาให้บุตรชาย ห้าร้อย ครัวเรือน และงักจิ้นก็ได้เลื่อนขั้นเป็นแม่ทัพขวา อิ๋วเจียงจวิน จากความชอบครั้งป้องกันเมืองฮับป๋า เจียนอันศกปีที่ ยี่สิบสาม หรือคริสตศักราช สองร้อยสิบแปด งักจิ้นเสียชีวิต จึงได้รับพระราชทานยศเป็นเว่ยโห เว่ยโหก็คือพระยาแก้วกล้า ทายาทของเขา งักหลิน ได้ถอดแบบมาจากตัวงักจิ้น และงักหลินได้เป็นเจ้าเมืองเอี้ยงจิ๋ว หรือเมืองหยางโจว ในตอนที่จูกัดเอียนก่อกบฏ งักหลินถูกซุ่มโจมตีจนเสียชีวิต จึงได้รับพระราชทานตำแหน่ง เว่ยเว่ย ผู้บังคับการองครักษ์ หนึ่งในเก้าเสนาบดี มีหน้าที่ดูแลความปลอดภัยในเมืองหลวง โดยเฉพาะกำแพงและประตูเมือง มีทหารในสังกัด สองพัน นาย อ้างจากการแปลในกระทู้ยศทหารในสามก๊ก โดยพี่ซุนเซ็ก และได้รับบรรดาศักดิ์พระราชทานเป็นเหมินโห เหมินโหก็คือพระยาไมตรี โดยมีเว่เจ้าเป็นผู้สืบทอด สำหรับบทบาทของงักจิ้นในฉบับนิยาย โดยหล่อกวนจง งักจิ้นปรากฏตัวครั้งแรกในตอนที่ห้า ซึ่งเข้าร่วมกับทัพโจโฉ เมื่อครั้งที่โจโฉกำลังเตรียมทัพไปร่วมกับอีก สิบเจ็ด ทัพหัวเมือง ในการบุกโจมตีตั๋งโต๊ะ ซึ่งเป็นทรราชที่ใช้ฮ่องเต้เป็นหุ่นเชิด และถูกแต่งให้เสียชีวิตในตอนที่ หกสิบแปด คาดว่าจะเป็นช่วง สิบ ปีสุดท้ายของชีวิตงักจิ้น มีวีรกรรมที่ได้รับการบันทึกไว้น้อย ซึ่งงักจิ้นได้ร่วมรบในการบุกแคว้นง่อ หลังเหตุเหตุการณ์เมืองฮับป๋า ระหว่างเผชิญหน้ากับทัพง่อที่ริมฝั่งแม่น้ำ หยี่สวี งักจิ้นได้ดวลกับเลงทอง แล้วมีลูกเกาทันจากโจฮิว ปักใส่ตัวม้าของเหลงเหลงทอง ทำให้ม้าของเลงทองเตลิดหนี งักจิ้นจึงไล่ม้า ตามแต่ถูกยิงแสกหน้าเสียชีวิตโดยน้ำมือของกำเหลง ในท้ายที่สุดครับ อย่าลืมกด subscribe หรือกดติดตามครับ ช่อง VZMART นะครับ สะกดง่ายๆนะครับ V Z M A R T ครับ สามารถค้นหาได้ในช่องค้นหาของ YouTube ได้เลยครับ กด Subscribe ปุ่มแดงๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ